เดินมาได้สักพักหนึ่งครับ ก็จะเจอร้านขายของเต็มเลยเป็นร้าน ขายของในแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยก็จะมีเนี่ยเห็นไหมเขาขายกันในบ้านเลยและขายดีมากครับ น่าสนใจ ตรงนู้นก็มีนะ เห็นไหมตรงนี้จะใกล้ๆสะพานแล้ว ผมขอไปถามดีกว่าขายอะไร เพื่อสนใจจะกินบ้างเป็นแบบชาวบ้านของแท้เลย มองเลยเด้อ เขาขายอะไรครับ
ข้าวซอย
เอาข้าวซอยใช่ป่ะ โอเค ไปกินข้าวซอยดีกว่าครับ ไปกินหน่อยนะครับ ขอบ้างหน่อย ปาร์ตเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย สั่งข้าวซอยกินหน่อยเด้อ โอเคครับ ขออนุญาตเข้าไปด้วยนะ อ๋อ กินข้าวซอยในบ้านเลย <laughs> กินแบบชาวบ้านเลย ผมขอเบิ้งขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ <laughs> มาแอลมาแอล
ยิง อาเซียนเขียว
<laughs>
ถ่ายรูป
นี่ค่ะอ๋อเราขายก๋วยเตี๋ยวกับข้าวซอยคนละอย่างกันปะ
ไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวลาวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลาวนะ <laughs> อ๋อ อ๋อข้าวซอยนะ
ข้าวซอยลาว
ครับครับเคยกินเคยกินอยู่ครับ
คนลาวเขา เรียกว่าข้าวซอย
แม่เอา
เป็นข้าวซอย
ข้าวซอย ไอ้น่ะ เส้นเล็กอะ
นี่
ฟืน
ข้าวซอยลาวเนอะ
ข้าวแรมฟืนอ่ะข้าวแรมฟืนนะครับ
อยู่ที่ไทยไม่มีแล้วนี่
อ่า
ที่ไทยไม่มี
ไม่อย่างนี้ไม่มีครับ
ทำเอง
เอาเส้นทำเองด้วย
ทำเองด้วย
ปาดนะ
ทำเองด้วย
โอ้ครับปาดนะ ต้องกินนะเอาไอ้ผมจานนั่นแหละ
ห้าตีห้าเฮ็ดเอง
ตีให้เอาให้ผมจานด้วยโอ้ยตายจะกินหมดหรอก
ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใส่เพิ่ม
เยอะจัง ไม่ต้องเยอะก็ได้แม่เราจริงอันนี้อีกอันหนึ่งข้าวซอยข้าวซอยด้วยข้าวซอยถ้วยแล้วก็ข้าวแรมฟืนถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหน่อยๆแล้วยิ่ง
ครับแค่นั้นก็พอครับ
เอานำใส่เพิ่ม ข้าวฟืนข้าวดนฟืน
ข้าวแรมฟืนข้าวแรมฟืน
ข้าวแรงฟืนลาว
จริงๆเอาถ้วยแค่นี้ก็พอ <laughs> ปาดบรรยากาศได้ใจมากว่ามีหมกเลยนะ หมกน่าซื้อไปกินตอนเย็นมากเลยว่ากลัวไม่มีอะไรกิน โอเคได้แล้วครับ
ข้าวโดนฟืน
ข้าวโดนฟืนนะ
เอาทำเองเอา
อันเดี๋ยวปรุงเองได้ครับเคยกินอยู่
ครับผมเลย
จะดูน้ำพริกอยู่ ผมเอาข้าวซอยให้ถ้วยเลยครับ
กินอันนี้ก่อน
ได้โอเค นั้นหมกหรือว่าอะไรครับนะ
เออ
หมกนะ
ขนมเกลือ
ขนมเกลืออ๋อปาด
เคี่ยว
โอเค
ข้าวสด
ครับครับได้ครับขออนุญาตกินก่อนนะ เติมก่อนแล้วนั่งกินตรงนี้เลย
ฮะ อันข้อหมอก็มีอันมีใจเกี่ยว
เอา ได้ปะนึงเออมาได้เลย
หัวนึงจ้า
แม่
เดี๋ยวแซ่บอ่ะได้เนี่ยมัน
แม่ ที่
ไทยข่อยปลากระกำมือเนี่ย
ที่นี่ลื้อปะ
เก่า
ที่นี่แม่คนลื้อปะ
โอ้ยตา
อ๋อแม่ลื้อนะ อ๋อแถวชุมชนแถวนี้จะเป็นลื้อหมดเลยนะ อืม
แน่น้ำตาลจะไปจ้านะ
ข้าวโดนฟืน
เอาในนี้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ
เอาน้ำตาล
้ อันนี้มีไข่ด้วยเหรอครับปกติไม่เคยกิน
เอาไข่ใส่ด้วย
ไข่สุกใส่สุกหรือไข่ดิบ
ไข่สุก
อ๋อเหรอ
สุก
อ๋อปกติมีใส่ไข่ด้วย ลองครับ
ตามใจ
อ๋อใส่ไข่ด้วยนะ ปกติผมกินนะไม่เคยมีไข่เลยที่นี่ที่แรกที่ว่าใส่ไข่
ใส่ไข่
อันนี้ครับที่แรกที่ใส่ไข่ปาดเปลือกไข่หล่นไปก่อนแล้ว
ไข่นี่มันมีอัน น้ำพริก ขิง น้ำพริกอันงาโข มันมีน้ำพริก
อืม
เน่า
น้ำพริกถั่วเน่าใช่ใช่
มีสามเพชรสี่เพชรในไทยอ่ะ
มันจะมีถั่วเน่าก็มี
จะพริก
ที่นี่มีถั่วเน่าไหมแม่โอ้
มี
มีถั่วเน่านะ
เรานะก็ใส่
อืม นี่ กินทีละอย่างนะอยากกินแบบอาหารชาวบ้านแบบอย่างเงี้ยเลยกำลังเลือกเลย
อยู่เชียงใหม่อ่ะ
ฮะ
อยู่เชียงใหม่
อยู่กรุงเทพครับ อยู่กรุงเทพมาแอลเรื่อยๆครับ อาชิมครับ
ชิมดู
ข้าวโดนฟืนใส่ไข่
ข้าวโดน
มาตาต้า
เคยก็ไปอะไรกรุงเทพไปเที่ยวกับบ้าน
อร่อยไหม
อ๋อเอื้อยไปเที่ยวมาเหรอ
เอาเกลือก็ใส่
ไปเที่ยวพนามหา
ไปเที่ยวที่ไหนแม่
พนามห้า
พระรามห้า พระเนินห้างงเลย เอาช้อนกลางดีกว่าไหม พระรามห้า พระเนินห้าไปทำอะไรครับไปเที่ยวเนาะ
ไปเที่ยว
อืม
ทำบุญ
อ๋อนะเพิ่งกลับมาแล้วครับ ไกลนะจาก
ไปทำบุญอยู่วัดยิ่งอะไรเที่ยววัดอะไรยิ่ง
วัดธรรมกายถ้า
วัดไปวัดอัน
พูดเลยนะครับตัวทีนะไม่เกี่ยวกันนะ นั้นอยู่ทางปทุม
ไปวัดศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อืม
ไปเที่ยววัดศักดิ์สิทธิ์
ลิซ่าอะไร
อร่อยมากเลย
ลิซ่า ไปเอาอันน้ำตาลยุนโทอะไรเอากล้องมันมาดู
นี่ทำให้ผมป่ะ
ข้าวปุ้น
อ๋อเดี๋ยวทำให้ผมขอเบิ้งหน่อยเด้อ
ทำใจคนแต่เนื้อมันนี่เนื้อมันคนนี่
จะเพิ่งทำเด้อ กินทีละอย่างครับอันนี้ถ้วยจักกีบป่ะแม่
2,000 กีบ
2,000 กีบ2,000ก็ประมาณไม่เกิน10 บาท10
2,000
บาทป่ะ
เออ10 บาท
คนละ10 บาท
10 บาทก็ไม่ถึง 10 บาทก็ไม่
เอาควันตั้งมาต้องอะไรก็ได้
8 บาท
9 บาท8 บาท9 บาท
ใส่ไข่ด้วยอ่ะ ไข่ลูกเท่าไหร่ครับ ไข่ลูกว่า
หน่วยละพัน
ไข่กินสิ
หน่วยละพันกีบ
เอาใส่ก็
เนื้อหมู
ไปผม
เนื้อหมู
อันต้องได้ที่เอาไว้เนี่ย
ดู
ลาละ
เขาแล้ว
ที่ลามาจากกองกลาง
ลา
เอ๊ะยังส่งดู
มันนุ่งเข่ากันนุ่งเข่ามันก็ตายเอาหรอก
อืม
เขาเด้
สีแดงสีเหลืองอันต่อมาเนี่ย
ได้หมดแล้วครับแป๊บเดียว
จะอัน
ข้าวโดนฟืนใส่ไข่
มันจ้อย ละสิไผ่มันเอวยาวละสิไผ่น้ำหนักยังหลายละปีเนอะปียังว่าสิไผ่สิไผ่ยัง70เนี่ย เดี๋ยวมันจ้อยหลกมันยังเอวยาวเนี่ย
ร้านนี้ขายทุกวันเหรอแม่
ทุกวัน
เหรอ โอเคหมดไปครับข้าวโดนฟืนต่อไปคือข้าวซอยลาว
เรียกว่าพี่ไผ่หน่อยพี่ไผ่
ซอยลาว
เอาเลยแม่
เขาสดๆเลยพี่ไผ่ลองแล้ว
เดี๋ยวจะรอเบิ้งเนี่ย
ไอ้ละสิไผ่มาลองต่อ
รอเบิ้งวิธีการเฮ็ดหน่อยเนาะ ครับนี่คือข้าวซอยของ
ของลาว
ลาวนะแม่เขาทำเส้นมาเองเลย
ทำเส้นเอง
ที่นี่เขากินข้าวปุ้นบ่ ที่นี่เขามีข้าวปุ้นบ่
ข้าวปุ้น
อ๋อนี่ข้าวปุ้นเหรอเป็นเส้นอย่างนี้เหรอ
เออ
ฟ้าเส้นนี้
แห้งเขาแซ่เอง
อันนี้คือซื้อมาเนาะ
เออ
ขอกินฝีมือแม่ทำเอานั่นแหละ นั่นแหละเอาข้าวซอยที่แม่ทำอ่ะ เป็นไง ต้องลวกนะเอาเดี๋ยวจะกินทั้งหมดเดี๋ยวจะไปกินขนมต่อขนมมีอีกนะ นี่ครับ น้ำซุปขอมีน้ำซุปน้ำซุปนี้ทำมาจากอะไรอ่ะใส่อะไรบ้าง มีน้ำต้มเฉยๆปะ
ต้มเนื้อหมู
น้ำต้มเนื้อหมู ต้มกระดูกหมูแล้วก็ น้ำใส่ปาร์ต นี่ครับเราดูวิธีการปรุง ก็จะมีปีกล้วยด้วยมีมะนาวใส่ด้วยเห็นไหม นี่ใส่ผักก่อน ดูวิธีการ น้ำพริกนี่เขาเรียกว่าน้ำอะไรแม่
ชิ้นหมู
ทำเองปะ
ทำเอง
ทำเองเนาะโอ้โหนี่อย่างนี้ต้องทำเองนะครับ ขอบคุณครับ ถามอีกข้อมูลอันนี้ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
10,000
10,000กัน 10,000ก็10,000 หมื่นก็ประมาณ40นะใส่มะนาวได้มะนาวน่ากินมาก ถ้าเปลือกเลยก็ผมจะเอาใส่ปากเลย เปลือกมะนาวก่อนครับอันดับแรกเลย แล้วก็มีผัก โอ้นี่ผักครับสดๆน่าจะเก็บเอานะหรือว่าไปซื้อมาก็ไม่รู้
เก็บเอง
เก็บเองนะเมื่อกี้ผมเห็นปลูกแถวๆบ้านคนเยอะมากเลย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วนๆเลยนะปาร์ตนี่ต้องกินแบบนี้ครับ แล้วก็ขออนุญาตเอาช้อน ร้านเดียวกันปะแม่แม่นี่กับแม่แม่เท่านี่ร้านเดียวกันปะ แม่กับลูกนะ
ลูกสาว
นี่เกลือปะอ๋อนี่เกลือ
น้ำ
น้ำพริก น้ำปลาไม่ใส่แล้วใส่เกลือแล้วแล้วก็น้ำตาลนะ
อันตันไม่พอเนี่ยมันเลิกเลยจ้า
แล้วขนมนั้นทำเองบ่
ทำเอง
ขนมนู้นอะ
เอออันนี้ก็เป็นข้าวมาบดบดบดแล้วเคี่ยวเคี่ยวข้าวสดๆ
เดี๋ยวจะไปลองชิมทุกอย่างเลย
เนาะล่ะกับ
เออเจอ
เอา
ขอบคุณครับ นี่ครับต้องบรรยากาศแบบนี้เลยนะ ถึงเข้าถึงธรรมชาติเลยอะ เสียงไก่ขันเสียงเป็ดร้อง
มาลาวบ่อยๆมาได้แฟนลาวแล้ว
เรากินไม่ลงเลย ไม่มีครับแฟนเรา แค่เคยมีครับ
เคยมี
เคยมีครับ แต่มาลาวบ่อยแม่มาทุกปีอะปีละครั้งสองสามครั้งมาทีก็เป็นเดือน เป็นเดือนไปก็ไปไหว้พระบาง
สาวพี่อยู่กรุงเทพเห็นโต
อ๋อเหรอ ก็บอกว่าไปเบิ่งได้เดี๋ยวคนดูเยอะไม่รู้ว่าลูกสาวพี่ ลูกสาวเรียกแม่ละลูกสาวแม่จะเคยเห็นค่อยหรือเปล่าไม่รู้ ลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18 19
อ๋อเหรอ ไปทำงานหรือว่าไปเรียนนะครับ
ไปเรียนหนังสือไทย
อ๋อ นั่นแต่เขาคงเบิ่งได้อ่ะ โอเคครับชิมครับข้าวซอยที่เมืองรองเนาะ
ข้าวสดๆเลยเนี่ยข้าวสดๆแป้งไม่ใส่แป้งไม่ใส่ข้าวสด
อืม อืม เออข้าวอะไรข้าวเจ้าอ่ะ
ๆข้าวเจ้า
ก็อร่อยมากเลย เส้นนิ่มมากเลยแม่
อืม
ป๋าเส้นนิ่มมากเลยโอ้โหสุดยอดมากครับ
มีที่เมืองไทยมีไหม
ไม่มี
อีน่ะ
โทรศัพท์
อีน่ะ
อื้อหือ
มันนึงอีน่ะยอดใจเด้อเงินขาย
อร่อยมากเลยแล้วที่เดินมาเจอ โหอร่อยมากเลยแม่
เธอหนาเอ่ยสิไปเห็นอยู่เมืองไทยขาย
เออขายดีนะถ้าเราไปทำเองเนี้ยผมว่าขายดีเลยอร่อยจริงๆนะ
จะขายอยู่พระนามเก่าน่ะ
เคยขายเหรอ ไม่เคยขายพระรามเก้าเหรอครับ
บ่เคยไปตันไปเที่ยว
อ๋อไปเที่ยวนะ
ไปเที่ยว
อืม อืม เส้นอร่อยมาก
เนาะ
อร่อยจริงลืมชิมเปลือกมะนาวให้เพื่อนดูนะ นี่ อันนี้บีบน้ำแห้งแล้วเพราะฉะนั้นชิมเปลือกมะนาวก่อน นี่ครับ อื้อหือ โดนมาก สุดยอด จะชิมให้หมดเลยอะคลิปนี้ กินให้ท้องแตกไปเลยอะ แล้วก็จะไปกินไอ้นู่น กินขนม นี่ของผู้สาวด้วย เขาแทงหวยเหรอ แม่เขาแทงหวยเหรอ เขาแทงหวย แม่เป็นลื้อนี่แม่มาจากไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่นะรุ่นพ่อรุ่นแม่แม่อยู่ไหนไม่รู้
อยู่พูนอยู่ ยังอุดมไซ
เอาอยู่อุดมไซเลยอ๋ออุดมไซนะ อ๋อแล้วก็มาอยู่นี่นะแม่นะ
ไปต้องปองร้ายกว่าพระหูโบราณทั้ง
ตะเกียบบัง location นะ กินเปลือกมะนาวให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือมะนาวลูกนี้ผมบีบน้ำไม่สุดมันจะเปรี้ยวหน่อยจริงๆต้องบีบให้แห้งกว่านี้หน่อยมันจะอร่อยมาก จริงๆยิ่งข้าวพวกอะไรเนี่ยมันจะโดนมากเลย
ข้าวซอยข้าวสด
นี่เห็นไหม ดูนี่ อือหือ โหอร่อยมาก อร่อยจริงครับยอมรับเลย เส้นอร่อยมาก ลืมจิ้มกะปินะปกติก็จะมีกะปิจิ้มกับพวกผักพวกอะไรเนี้ย คือกินให้กระตายเลยอะ ไม่ทำให้กินข้าวครับ เก็บตังค์ทีเดียวนะครับ ครั้งต่อไปคือการเดินไปดูขนม
ขนมเกลือ
โอ้โห อิ่มละ ขอสักหนึ่งอัน ขนมเกลือลาวสักอันนะครับ ขออนุญาตหยิบมาหนึ่งอันดีกว่านะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยแต่ผมไปกินตรงนู้นนะครับ ขอเบิ้งนะ <laughs> ขอเบิ้งหน่อยเด้อมันเป็นแบบไหนอะนี่ใช้ใบอะไรห่อครับ อะ ผู้สาวว่าให้ฟังหน่อยเด <laughs> ว่าไม่ค่อยเก่งอะ สบายดีอ่ะสบายดี พูดได้แค่นั้นแหละครับ มาเล่น
เป็นคนไทยอ่ะ
แมนยูแมนแล้ว
นี่แกมาบ้านหลาน โอ้ คือแบบเป็นฝรั่งเศสมั้ง
อ๋อนึกว่าเป็นฝรั่งโอ้โหหน้าไม่ให้ครับ หน้าเป็นมะเขืออยู่
มาลีนะ
มาเล่น แมนยู มาฮะ
มาคนเดียวอ่ะ
แมนยู มาคนเดียว
อันนี้บ้านลือเนอร์
บ้านลือครับ
เจ้า
คนลือ เจ้า เจ้านี่ภาษาเหนือนะ เจ้านี่ภาษาเหนือบ้านค่อยเด้อ เออที่นี่พูดเจ้าเลยเหรอ ที่นี่พูดเจ้าด้วยเหรอครับ อ๋อเจ้านะ
เจ้าเจ้า
พูดเหมือนภาษาเหนือบ้านผมเลยมันค่อยภาษากลางใช่
เจ้า
อ๋อ
เจ้า
ขอถอดรูปหน่อยเด้อ
เน่ ก็นึงเจ้าอ่ะเธอขับอ่ะเจ้าเออ
ใช่ ครับ <laughs> เห็นอย่างเนี้ย แทงหวยเนาะ ป้าหวยออนไลน์ โอ้ถ้าถูกแล้วกลัวไม่ใช้ไม่หมด <laughs> นะ แทงไม่เป็น
ไปเที่ยวอยู่วัด
จำถึงสาว
อันตู้บอยเนี่ย มาแต่กรุงเทพ
อ๋อใครครับหมายถึง
อยู่วัดอยู่วัดอยู่วัด
มีวัดด้วยนะครับ
มีพระตู้บอย
คือ
ตู้บอย สัตุ
อ๋อเนน
ใช่เนน
พระ อ๋ออ๋อ อ๋อมาอยู่ที่นี่ครับอ๋อเหรอ ครับเดี๋ยวมีเวลาจะไปเบิ่ง
นี่เกี่ยวว่าเสาแล้วนี่เกี่ยวว่าเสาเนี่ยนี่พันหน่อย
<laughs> คุยคนนี้นี่สนุกดีนะ ไปรื้อมาหลายบ้านครับ ชิม แม่นี่ข้าวเลยนะ
ข้าวนมเกลือ
ข้าวนมเกลือ
ข้าวแอ๊บเกลือ
อร่อยว่ะ
ลือนี่ข้าวแอ๊บเกลือ
คล้ายๆขนม คล้ายๆเนี่ย ข้าวแอปเกอร์ ข้าวคล้ายๆขนมอะไรเนาะ
ไทยนี่เปิ้นห่องั้น
มันใบตองห่อใบตองแต่มันมีไส้บ้านเราเขาเรียกขนมใส่ไส้ ขนมใส่ไส้แต่ไม่มีไส้แต่เขามีน้ำพริก
เขาฟื้นนี่อยู่ในซ้ายมันมีเนี่ย
ก็พูดมีอยู่ แล้วกรุงเทพก็มีอยู่เป็นของคนไทย ที่อยู่เชียงตุงขายเยอะ
ปันนา
12ปันนาเชียงตุงมีไปอยู่เยอะ ไปเบิ้ลแล้ว
12ปันนา
ผมไปมาเบิ้ลแล้วพวกเนี้ย ก็เจอคนลื้อเยอะอยู่
กรุงเทพเขาห่อห่อเหลืองจ้ะ
เออแต่อร่อยอยู่ครับอร่อยอยู่ ถ้าพูดหวานแต๊ะแต๊ในรูหูเฮืองบ่ใช่นี่เรียกหวานแต๊ะแต๊บ่หรือว่าเรียกแซ่บ
แน่
หวานแต๊ะแต๊น่ะอ๋อ
หวาน
หวานอยู่ฮะ
อันลือเนี่ยเป็นว่าหวาน
หวานแซ่บอ๋อได้ทั้งสองภาษานะ
แซ่บบ่แม่นได้สองภาษา
ครับก็คือภาษาลาวภาษาไทยจะอร่อย
ลือนี่ว่าหวาน ลาวนี่ว่าหวาน
ลือหวาน
ก็รอมีวันลำ
ข้าวลำแถวนี้มีบ่
ก็ลอม
ลำลำ
ลำคือว่าแซ่บหวาน
ลำลำ ก็ดูบรรยากาศครับตอนนี้มีวัยรุ่นมาเต็มเลยนะก็มากินนะอาจจะมีผู้สาวสวยก็ได้เป็นได้นะ นี่ครับขออนุญาตกินต่อ นี่ครับ
ในลูกค้าแอปเกอร์มากิน
ลูกค้าอะไร
เขาแอปเกอร์
อ๋อเขาแอปเกลือนะอ๋อได้ครับ
สวัสดี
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 ครับมาแอลมาเล่นหน่อย
บ้าน เขาของเราใครวะ
อืม
ผมติดตามในยูทูบคุณตลอด
ฮะ ติดตามเหรอ
ชอบไปหาปลาใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่แมนอยู่อ๋อเคยเบิ่งเหรอ
เคยเบิ่งตลอด
อ๋อขอบคุณนะครับ ชื่ออย่างอ่ะ
คืออย่างลืมเลย
เมื่อวานก็เจอคนที่ดูอยู่ชอบดูผมไปหาปลาอยู่นะ มื้อนี้มาเที่ยวมาเล่นอยู่ แถวนี้มีคนหาปลาปะ แถวนี้มีคนหาปลาปะ แถวแม่น้ำแถวไหนบอกคอยได้บอกคอยอยากไปเบิ่งเหมือนกัน
เขามาไปใส่เบ็ด
เอาไปใส่เบ็ดอย่างเดียว
ใส่เบ็ดตลาด
อ๋อนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปค่อยก็จะไปหาปลาในทะเลต่อนะ ขอบใจเด้อ ปลาได้มีคนจำได้ขอบคุณครับ มีบ่าวรู้จักแล้วแต่ต้องขอเบอร์ไว้เผื่อจะไปเชียงกกต่อ อ๋อมีตกเบ็ดอ๋อย่างแม่น้ำโอเคขอบคุณครับผู้สาว มีพวกแล้วครับ มาเมืองรองว่าไกลนะมีคนรู้จักสองคนชอบดูผมไปหาปลาผมก็เลยชอบ ทำคลิปเกี่ยวกับการหาปลาส่วนหนึ่งนะเพราะว่ามีคนดูหาปลาเยอะคนที่ดูช่องแน่ทัวร์ก็ไม่ว่ากันนะ บางช่วงที่อยู่ในไทยผมก็จะไปหาปลาพวกในทะเลหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ทำร้ายธรรมชาติหรือทำลายระบบนิเวศอะไรมากมาย ก็คือผมมาเอาหาปลาได้ผมก็มาทำกินจริงๆแหละ ก็ไม่ได้ทำเพื่อความสนุกความอะไรหรอกก็คือมันเป็นวิถีชีวิตส่วนหนึ่งแล้วก็ไปกับ น้องๆบางทีมัน คือมันเป็น เรื่องของการ หาอาหารเพื่อยังชีพบางทีอยู่ในป่าผมก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำนะ ก็ ถือว่าดูเป็นความรู้หรือว่าแบบ เรียนรู้ประสบการณ์ดูแบบ บางทีก็ดูปะการังสวยๆใต้ทะเลบางครั้งที่ผมไม่ได้ปลาก็มีเยอะ ก็เดี๋ยวอาจจะขอเบอร์บ่าวไว้นะเพื่อจะให้พาไปเชียงกก นะ รู้สึกว่ามันอยู่ที่นี่แล้วจะโอเคแล้วนะมีคนรู้จัก สองคนแล้ว
อีเกี่ยวก็จะมาปากร้ายแต่ตาย มาแห้งบางแยงตาย ปอมันจะไปขากัน
อิ่มมากเลย อิ่มมาก ผู้บ่าวเดี๋ยวขอเบอร์หน่อยเนาะ ขอเบอร์หน่อยเผื่อถามข้อมูลเนาะ ได้ปะ มีปะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขอเบอร์ผู้บ่าวครับก็ปิดทริปการมาเที่ยวเมืองรองแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูแม่น้ำต่อครับกับมาแน่โดนกินที่นอนออนไลน์ครับความสุขที่การเดินทางครับ จ่ายตังค์ด้วย ก็พอดีผมได้บ่าวพามาส่งที่สะพานพอดีเลยบ่าวจะชวนไปเที่ยว ร้านนะเดี๋ยวขอดูสะพานสักแป๊บหนึ่ง ก็ดูบรรยากาศสักน้อยหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับมีน้ำไหลลงมาสะพานโอ้ย นะขอเบิ่งสักน้อยนะบ่าว อ๋อมันหาปลาไม่ได้อยู่แล้วนะน้ำมันแรงมากนะ
คือสะพานอยู่หัว
อ๋อเหรอ อากาศเย็นครับชื้นๆนะอ๋อนี่เขาไปช้อนปลามาเพิ่งกลับมาหรือว่าเพิ่งไปช้อนมาไม่รู้
เพิ่งไปครับ
อ๋อนี่เขาไปช้อนหรือยัง โอเค เดี๋ยวผมจะอย่างนี้เขาไปช้อนหรือยังถามให้หน่อยได้ปะ ไปแล้ว
เพิ่งจะไป
อ๋อเดี๋ยวผมขอไปเบิ่งหน่อยเด้อ บ่าวเดี๋ยวโทรหามีเบอร์แล้วเดี๋ยวจะไปด้วยกัน จะไปด้วยกันปะ เดี๋ยวผมโทรหาก็ได้
ได้
ผมนอนอยู่ตรงโรงแรมไอ้เนี่ยไม่ไกลที่สีส้มๆของคนจีนอ่ะ
คนโชคดีนะ
บอลซกดีเนี่ยส้มๆเนี่ย
อ๋อ
นะเดี๋ยวค่อยโทรหาถ้าไงเย็นๆเดี๋ยวอาจจะโทรหานะ ขอบคุณนะครับบ่าวซื้อหยัง
น้อย
บ่าวน้อยมีแล้วบ่าวน้อยเดี๋ยวโทรหาเด้อ
เจ้า
ครับโอเคครับโอ้ยสุดยอดบ่าวน้อยคนหยังอะ ผู้บ่าวเป็นคนหยัง
ลาว
เป็นคนลาวอะไรลาวลื้อลาวลุ่มลาวอะไร
คุณอาคา
อาคานะเดี๋ยวได้ไปอยู่บนเขาบ่บ้านนะ
อยู่บ้านน้ำแจ้งไงล่ะ
บ้านอยู่บนเขาบ่
แม่
เดี๋ยวผมโทรหานะยังไงแล้วโทรศัพท์นะขอบคุณเด้อ
เจ้าบ้านอยู่แถวในเมืองแถวใน
อ๋อได้ขออนุญาตไปเบิ่งหน่อยนะครับ ไปครับพอดีมีคนหาปลานะเห็นแวบๆขออนุญาตเดินไปดูวิวสวยๆของนี่ด้วย นะโอ้โห เจ้าคุณช่องนี่วิวหรือนั่นโอ้โหสวยงามมากครับ ดูดิครับวิวโอ้โหสุดยอดมาก ก็ใครที่ชมคลิปนี้ครับเดินดูไปพร้อมกันนะผมจะตั้งกล้องมือถือด้วยนิดหน่อยนะแล้วก็ห้ามหล่นเด็ดขาดเลยดูนี่ แล้วเมื่อกี้เขาเดินมาไปหาปลาที่ไหนวะเนี่ย โอ้แล้วดูน้ำแรงมากครับ น้ำโคตรละแรงครับแต่วิวสวยมากเลยดูวิวของภูเขา แล้วก็วิวของแม่น้ำแล้วก็วิวของสายหมอกของทุ่งข้าวแต่เขาเดินไปหาปลาตรงนู้นเห็นไหม นู้น เราจะเดินตามไปครับแล้วดูน้ำแรงมากโอ้โห สุดยอดครับ โอ้ไม่เห็นภาพนี้แล้วจะบอก ไม่ถูกเลยว่ามันยังไงเดี๋ยวผมจะเดินตามเขาไปหาปลาที่นู่นดีกว่านะ โอ้ โหแล้วมันเป็นรูนั่นเสี่ยวนะ ไม่ใช่ไม่เสี่ยวนะผมเสี่ยวนะแล้วดูสลิงมันก็ไอเนี่ย มันก็ขาดไปบ้างแล้วนะ หล่นไปนี้ก็ไม่ต้องคุยครับลอยตามน้ำแน่นอนครับโอ้โหถ้าคนใจ ไม่กล้าแบบพวกกลัวความสูงนี่คือขาสั่นนะ โหแต่วิวมันได้ feel มากครับผมไปถ่ายวิดีโอกับไอ้นู่นดีกว่าเพราะว่าสะพานมันเอียง นั่นก็คือสะพานมันเอียง <laughs> ผมจะเดินตามเขาไปหาปลาให้ได้ครับ ก็ดูครับโอ้ยอันนี้ถั่วกินของอะไรครับความสุขที่การเดินทางจริง อุ้ยเสียวเว้ย คือมันถ้ามันมีมือจับอะไรเนี่ยมันก็พอไม่เท่าไหร่ในมือมันไม่มีจับไง โอ้โหนี่แล้วดูวิวนี่ทุ่งนาเลยครับ มากับผมต้องแบบเต็มที่กับชีวิตเลย ถ้าไม่เต็มที่กับชีวิตนี่จะไม่ใช่อันแน่อันทัวร์แน่นอนครับ ก็ขออนุญาตเดินตามไปดูเขาหาปลาก่อนนะครับ โอ้โหวิวนี้ไม่ต้องคุยเลยงามงาม งามงามครับ เห็นไหม หมุนไปดูอีกครั้งครับว่า แม่เฒ่าเขาไปไหน เดี๋ยวผมจะถามว่าไปไหน แม่ไปไหน ไปใส่ ไปใส่ เก็บผักเบิ่งหน่อยได้หรือเปล่า เก็บผักอย่างนะ ผักอย่างแม่ โอ้แม่เขาใจดีนะ เรายังไม่ได้ไปดูเขาหาปลาเลยแม่เบอร์ให้เบิ่งผักหน่อย อ๋อนะ ผักอย่างแม่ เหรอ อ๋อ กำเถอะฮะ
มา
เดี๋ยวผมไม่ซื้อนะแต่ผมให้น้ำใจดีกว่า โอเคขอบคุณครับแม่ ปกเท่าใด จะเก็บ
มาพา
มาพา ไม่เอาฝากไปทำด้วย
เออ
นะขอบคุณครับ
เออเขาใจนึก
ครับนี่อะไรเนี่ย เบิร์ดเห็ด
เออ
ไปเก็บมาเหรอ
คนนี้
อุ้ยข้างในมีเห็ดเต็มเลยเก็บที่ใดมาเนี่ย
ก็สิบห้า
อ๋อ10,000
แต่ก็สิบห้า
ขอเบิ่งหน่อย
อันนี้ก็ผ้าบะ
อ๋อเห็ดหูหนู ปลูกหรือว่าเก็บมาในป่า
ที่เธอที่ให้ที่เธอที่เธอ
นี่เธอเอาไม่รู้นะ ที่ไร่มั้ง
อืม
เนี่ยเก็บมาที่ไหน
อืมก็นี่
เห็ดแดง โอ้
เอาอ่ะ
เอ้ยขอบคุณขอบคุณครับขอบใจเด้อ
เออเออเออ
นี่ดูนี่นะ โอเคขอบคุณครับ
อืม
นี่ครับเขาจะเอาไปขายไปไหนไปตลาดเนาะ
เออไปตลาด
ครับ
ไปตลาด
นี่ครับอุปกรณ์ช่วยในการแบกหามครับโอ้สุดยอดครับวิวดีมาก ไปต่อครับเราจะไปดูคนหาปลาที่ทุ่งนา เมืองรองครับแล้วก็วิวของแม่น้ำด้านข้างครับโอ้โหสุดยอดครับดูสะพานครับแจ๋วมาก แม่กำลังจะข้ามสะพานไปแล้วครับ ผมข้ามยังเสียวนะแม่เขาคงชินแล้วแหละ อ้าวแล้วคนหาปลาไปไหนวะอุ้ยเขาลงหาปลาแล้วไปดูเขาหาปลาก่อน ไป